ไหม้แล้วก็ยังบ่ไหม้
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงเมิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องพ่อน้องนำโชคคือเก่าพี่น้อง มาหาหน่อไม้
พี่น้อง โอ้ย
ไฟไหม้พี่น้องเอ้ย
หน่อไม้ไฟไหม้ป่า ไหม้บ้าน
เถอะพี่น้องเอ้ย
พ่อนำโชคเป็นคนจูด เพิ่นก็สิมันเกิดเอง
หลายเลยพี่น้องเอ้ย กากซากที่จะอ่อนซ้อน ลูกหลังจากที่เฮาเอาดินเข้าเฮือน เฮาก็หาหน่อไม้ไปแกงเนาะพี่น้อง หลายเหลือสะออนซ้อนพี่น้องเบิ่งไกลๆ ดู โธ่
มันซาลาขึ้นแท้เดียวนี้
หวานเด้พี่น้อง หน่อไม้อันนี้
จักแล้ว บ่ต้องต้มดอกซั่นน่ะเนาะ แกง
แกงโลดแล้วเนาะ เว้าแล้วบ่ต้องต้ม ต้มคือเก่าเนาะพี่น้อง มันไกล ไกลเฮือนเฮาก็เลยจูดพี่น้อง ที่จริงก็บ่อยากจูด แต่ว่ามันไกล โพดมันหก
เออ
นี่นะบ้านไผบ้าน
โอ้ นำกันนี่แล้ว
เอา มันมาซื้อมะขามพี่น้อง
ขามหวานอันนี้ โอ้ย บ่พอสิได้ขายดอก
มันบ่หลายเนาะ
มันบ่หลาย เดี๋ยวไว้กินเองมันบ่หลาย
มาได้ฮอด โอ้ย ได้ฮอดเครื่องสอบบ่เด้
ก็ได้อยู่ดอก กูยันละหาดอก แต่บ่จักขาย
นี่ ไม่พี่น้อง
ไหม้แล้วไหม้อีกก็ยังเกิดอีกอยู่พี่น้อง
เอาไว้ได้ฮ้อนแดดได้เนาะ
ซั่นสิว่าหาอยู่หากินบ่ ก็ต้องฮ้อนแน่ธรรมดาแล้ว
ยันลูกชายฮ้อนแดดหว่า บ้านใด
จักบ่จัก บ่ได้ถามบ้านซะนะเนาะพี่น้อง เพิ่นมาถามซื้อหรอกนะ
เจ้ารู้จักเจ้าใช่หรือเปล่านะ เจ้ารู้จักเจ้า
อ้าว มันอยู่ในดินเนาะ
ก็ตื่นหายเลยพี่น้อง
หาย
จักหายยังดอก
ฮ้อนแดดนะพี่น้อง นี่ก่อไฟใหม่ฮะ เฮาได้ซั่นนี่ ได้หลายเติบพี่น้อง ตัวนี้ก็ยังอยู่ นี่อยู่ไหน
ยังติดกากซากอยู่ แต่ว่า
นั่น นี่นี่ก็เอา มันอ่อนเลย ไผบ่ได้กินน่ะเสียใจ
นี่เข้าไปตีเอาอยู่พุ้นเลยเฮ้ย
ใช่
นะกกนะ
ตีเอาเฉยบ่ คือสิว่าจังซั่น
ตีเสือได้เนาะ
ข้อยสิได้ไปให้อันแม่ค้าอันมะขามนี่แหล้ว มาลักเอามะขามข้อยน่ะ ข้อยบ่ขาย ไปสิลักเอานี่ โพดโพดได้
นี่ก็ไปหาปีแล้วนี่ป้าลายแล้วนี่ไปป้าไปกุกนางกุ้งนะ ปินลังไม่ใช่หยังบัด ปินลัง ป้าดพี่น้อง มาแห่งลายก่อนนี่
ออกแล้วออกอีกอยู่หม่องนี้ก็ได้
เกือกซากอยู่นี่นะ
โพดโพด
แต่มันก็บ่ใหญ่ แต่ก็บ่น้อยแฮง
บ่ใหญ่ก็เอาเลยโลดซั่นนี่
ป้าด ดึงเอาคือดึงเอาหยังแล้ว เจ้าสิแกะไว้บ่บัดนี้
เอาบ้องมัน เอาตัวน้อยนั่นพี่น้อง หน่อไม้ยามนี้มันอึด สิเอาแต่อันใหญ่ๆก็บ่ได้กินเท่านั้นแหละ เฮาก็เอาเบิดโลด เฮาก็แกะเอาบ้องเอาหยังมาใส่ ຫາໜໍ່ໄມ້ຍາມໃດກໍ 4-5 ມື້ຫາເທື່ອໜຶ່ງ. ໃນເກາະນີ້ແຫຼະ ໃກ້ໆເຮືອນນີ້ແຫຼະ. ລູກຊາຍກໍບໍ່ໄດ້ຫຼັບດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະໃສ່ອູ່ໄວ້ ລົມເຢັນໆ ເພິ່ນກໍກະດາວກະດາວຢູ່ ຢູ່ໃນນອກນີ້ກໍແນມນຳຢູ່.
ພໍແລ້ວ.
ຊິພໍຍັງຢູ່ກໍຊິພໍ.
ມັນນ້ອຍເນາະ. ເອົາຕົວພີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນຍັງໃຫຍ່. ພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ຕົວນີ້ ແລ້ວກໍມີພີ່ນ້ອງ ຊິໃຫ້ເບິ່ງ.
ໄປຫາປາເບິດແຫຼະ.
ຫາປາແລ້ວເນາະ.
ເຫັນວ່າແລ້ວປາຂ້ອຍເນາະ ຂ້ອຍປາ ນີ້ ຫາລູກຂ້ອຍ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ພີ້ກໍມີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາຊາວກະຕູນກ່ອນ ເຮັດຄືກັນໄດ້ຂ້ອຍກະ
ເບິ່ງ
ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີລໍນີ້ ຈະຍັງຫັກ ຍັງໄປທາງຊົນເສັ້ນມັນຖິ້ມໝົດລະ ຜ່ານໜ້າຜ່ານຕາຢູ່ເຈົ້າແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ຍັງໃສ່ປາຍມັນ
ຈັກເດ້ ເອົາມາແລ້ວຕົວໃຫຍ່ນະ.
ປາຍມັນ
ທາງຫຼັງເຈົ້ານະ ທາງລຸ່ມນະ.
ໃສ
ເບິ່ງເດີ
ເຈົ້າຄືເປັນຜູ້ເຫັນໃຊ່ປະ? ນີ້
ປາຍມັນນັ້ນ
ຂ້ອຍເອົາແລ້ວ.
ທາງຫຼັງຫຍັງເອີຍ ນັ້ນແຫຼະ ທາງລຸ່ມກໍຍັງວ່າ
ປາຍອີກຊະນີ້
ມັນລາຍສອງອັນເນາະ.
ບໍ່
ຕູດມັນບໍ່ເອົາບໍ່?
ເອົາ
ນັ້ນແຫຼະ ຕູດມັນນ້ອຍໆນະ ຕູດນ້ອຍໆຕົວນີ້.
ໃຊ້ສຽມຂ້ອຍໄດ້ຊັ້ນ.
ເວລາອັນນັ້ນຢ່າມາບັງປຶບແໝ ນັ້ນພີ່ນ້ອງ ເຮັດໄດ້ເອົາບາດນີ້ ຕົກລົງມາ
ຕົກລົງມາໜຶ່ງອັນ.
ເອົາແມ່ຕົວນັ້ນ ເອົາຕົວນັ້ນ ຕົວນັ້ນ.
ສຽງລູກກໍເອົ້າ
ໃຫ້ຂາຍແລ້ວ ປອດຈັ່ງໃຫຍ່ເດ້ ປອດຈັ່ງແຂງແຮງ.
ເກີດມາບໍ່ທັນໄດ້ຫາຈັກເທື່ອຢູ່.
ໃຫ້ບໍ່ປານໃດ ໃຫ້ກໍບໍ່ປານໃດເນາະ. ເອົາແລ້ວ ຈົ່ງເຮັດຫຍັງເນາະ ຢ້ານບໍ່ພໍແກງ.
ໂອ້ຍ ສັບຢູ່ເທິງ
ຢ້ານບໍ່ພໍແກງເນາະພີ່ນ້ອງ.
ກະຕູດເພິ່ນ
ຕູດຕົວນັ້ນເຂົາເອົາບໍ່?
ບໍ່ເອົາຈະໄດ້ສັບຂາດແຫຼະ. ຕໍ່ໄປກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ດອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຫັນວ່າກໍໄດ້.
ຕົງໜ້າເຈົ້ານະ ສາມສີ່ແໜງເນາະ.
ໃຊ່
ໂອ້ ນັ້ນແຫຼະ
ເນາະ.
ຈະບໍ່ເຫັນບໍ່?
ບໍ່ ຕາເຂົາບໍ່ດີປານໃດມື້ນີ້.
ໂອ້ ຕົວນີ້ຕົວໃຫຍ່ໆນະ. ທາງເທິງບໍ່ຄ່ອຍມີ ທາງເທິງ ທາງເທິງບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍ ບໍ່ຫຼາຍທາງເທິງເນາະ. ອອກທາງນອກໄປ ເບິ່ງລູກຊາຍ.
ຫາຍາມໃດກໍມີຍາມນັ້ນເນາະ ແໜງໜໍ່ໄມ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໂພດໂພອີ່ຫຼີລໍນີ້.
ຫຼາຍເຕີບແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ເທື່ອໃດວ່າຊິບໍ່ພໍແກງ ບໍ່ມີວ່າຊິບໍ່ພໍ.
ຫຼາຍເຕີບແລ້ວ ອາຫານບ້ານເຮົາເນາະ.
ພໍແກງທຸກເທື່ອ.
ອາຫານຄົນລາວຫັ້ນ ຄົນລາວກໍຄົນບ້ານນອກຈັ່ງກິນໄດ້ເນາະ. ຄົນໃນເມືອງເຂົາບໍ່ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ປານໃດດອກ.
ເພິ່ນບໍ່ຢາກດອກ
ເພິ່ນກິນພິດຊາ.
เฮาก็ดีบ่ได้เลยนี่ก็ได้
ดีเฮากะ
ได้ไหม มีอยู่บ่
พี้ ทางพี้
นี่คุณเนาะ แนงมัน
ทางข่อยก็มีกัน เบิ่งแต่ตูตีนบ่มีบ่
มี
หมู่นี่
เออ ใหญ่เติบแล้ว
ตัวนี้ก็มีคือกัน นี่พี่น้อง
เอา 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 นี่ เนี่ย พี่
ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย โอ้โห ใหญ่อีหลีหลอ โอ้ สิยกยัง ข่อยบ่ได้ยกไปนำ
บ่ยกไปนำข่อยบ่
สิยกไปยัง
นะ เสียมก็ดี ย่านแต่ได้ย้อนเสียมนี่ก็
ใหญ่แท้บ่ จังซะบ่คาจักเทื่อนะ
มันซอกหลีก บ่ใหญ่ปานใดดอก
แม่นบ่นะกะ
แม่นเบิด
อ้าว ตัวนี้ใหญ่แท้
มุ่นเบิดละ
ลองเบิ่งดูตัวนี้
นี่แดงหน่อยเนาะ มุกแท้มากเลยนี่
แต่เนี่ยเนื้อมันหลาย แม่นเนื้อหลายเนาะ เนื้อมันสิหลายกว่ากัน แบบนึงยังเบิ่ง เออ มีแต่ตูดเนาะ ตูดแล้วมันมุกดีเนาะ เนื้อมันหลาย ลูก พวกตูดแล้วเนื้อมันหลายดี แต่ก็ฝนตกมาน่ะกินบ่ไหวดอก กินไฟป่าแล้วฝนตกมา
ฝนตกก็ ไฟป่าก็บ่ค่อยมีเวลาหาดอกปีนี้นะ สิได้พาพี่น้องไปป่าอยู่บ่ ไปห้วยอยู่บ่ปีนี้นะ สิมีเวลาพาไปอยู่บ่เด้
ปีมาทางนี้ ทางน้ำมืดแล้วหาทางน้ำเกียงติ ฮะ ทางเจ้านั้นบ่มีบ่ ทางนั้น
ใช้โคนี่ทางนี้ หาบ่ได้ โอ้ย เย็น บ่ค่อยมีดอก บ่ได้
โอ้ย ก็มา มา บางอย่างมันเจ้าดอก นี่พี่น้อง จักในใส่เห็นเมื่อกี้นี่แวบๆ อยู่เนี่ย บ่ใหญ่ปานใดดอก นี่พี่น้อง จักบ่ฮู้เนาะ
มีแต่บ่ฮู้นำ บ่ฮู้นำ เด้อ
ลมเป็นลมแฮงนะพี่น้อง ในกอไผ่ซื่อดอก แต่ว่าก็สังเกตเบิ่งนี่ก็ลมคือกัน หลังคาเฮือนนี่ก็วาบๆ อยู่พี่น้องเอ้ย มันก็ลมแฮงแท้เนาะมื้อเนาะ ขาตั้งจนขาดบ่เนี่ย เฮาบ่ได้เต็งแม่นบ่นี่ เฮาเอาออกบ่เนี่ย จะออกเฮ็ดหยังวะ โอ้ย ขาตั้ง แต่หาแนวมาเต็งก่อน นึกว่าลืม เออ เฮาบ่ได้เต็งไว้กลางคืนมันก็สิมุ่นแล้วเนาะ มุ่นมาแล้วนี่นะ โอ้ มุ่นแล้วขาตั้งนะ ซื้อใหม่แท้ๆ นี่พี่น้อง หลายเติบพี่น้องเอ้ย หน่อไม้เฮาก็มีแต่แหนงน้อยๆ พี่น้อง จะพอแกงหรือบ่ แกงเที่ยงพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ของช่องพ่อนำโชค นำโชค นำโชค สบายดี